ก็
เรื่องเล่าในวงข้าว
เขาเป็นผู้กินเงียบๆแล้วกัน
ตำบักหุ่งมื้อนี้ก็ตำบักหุ่งเหลืองเด้อพี่น้อง กับปลารสแหลว ปลารสแห้ง ซี้นแห้ง หมากกระถิน แซ่บแซ่บ อือหือ ลงมือเดียว สองมื้อแล้ว ส้มมะกอกเนาะ
รสชาติมะกอก
เอาตอนมันมาด้วยเหรอ เอาตอนปลามาด้วยเหรอ
ปลากระดี
ปลารสแหลว
จากเขื่อนลำปาว จอง
มื้อที่สาม มื้อที่สี่
มีสองตอน มะเขือมันบ่สด เป็นพริกแห้ง
ซี้นงัวแห้ง ทอดกรอบ แดดเดียว ฮู้แล้วเป็นหยังเขาเจ้าคือเฮ็ดแดดเดียว เพราะหลายแดดมันแข็ง แดดเดียวมันสินุ่มแม่นบ่
คือกันไป
พี่น้อง คุยกับพี่น้องเฮานี่ล่ะ คน กินข้าวบ่ายนำกันเด้อ บักหุ่งนี่ก็ปลูกเอง เนื้อก็ตากเอง ทอปลารสนั่นละ บ่ได้หาเอง หาอยู่ในตลาด <laughs> แซ่บคือเก่า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
หลายๆ
บ่ได้แล้วมันสิบ่ทันรถ
คุยกับพี่น้องกัน เข้าแล้วหรือบ่ถามเขาแล้ว
แล้วไร่แล้วนาแล้วบ่พี่น้อง
อืม ตรงนั้นน่ะ
เกี่ยวข้าวแล้วล่ะบ่ ผู้ใดท่ารถเกี่ยวก็ให้ได้รถเกี่ยวไวๆเด้อ ข้าวล้มหมดแล้ว เลาะไปนำทางหวา หลายคนก็อาจสิแล้วแล้วเนาะ เพิ่นก็เอาข้าวไปตาก ตากนำลาน ตากนำลานวัด ลานกีฬาหมู่บ้าน มื้อใดเมฆมาหลายๆก็ฮุบหอบกันอยู่เนาะ เป็นจั่งใดน้อ ลักข้าวกันอยู่บ่น้อ จั่งใดก็ <laughs> อย่าลักข้าวกันเด้อ
ไปนอนเฝ้า
มันไปนอนเฝ้า ตากคราวเดียวก็แห้งแล้วหวา
รถใหญ่ไป นอนในรถ
ผู้ลางคนก็ได้นอนเฝ้าเอารถมาเกี่ยว จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้า เอาลุยลุยลุย